ครับผมสวัสดีครับผมวันนี้ก็จะพานอกเรื่องเครื่องเสียงกันหน่อยครับวันนี้เราอยู่กับ ซี เอ็น ซี ครับเรามาดูกันว่ากว่าจะตัดไม้แต่ละอย่างมันได้อะไรบ้างครับผมครับขั้นตอนที่ยากสุดของ ซี เอ็น ซี ครับคือการตั้งศูนย์ไม้นะครับผมครับนี่ครับ คือแผ่นนี้เป็นตัวตั้งศูนย์ไม้ครับผมไม้ทุกจุดต้องเท่ากันหมดครับเห็นไหมเรามีการแลไม้ครับแต่ไม้หนาๆครับ มันก็จะบางกันแบบนี้เพราะว่าทุกจุดเวลาเราตัด ซี เอ็น ซี ครับให้ดอกวิ่งเท่ากันที่สุดเราต้องมีการแลไม้ให้มันเรียบและว่าพื้นที่เท่ากันประมาณทั้งจุดครับทีนี้ต่อมาครับการวางไม้ครับผมการวางไม้ครับ วันนี้ก็จะฟิตหน่อยนะครับผมครับฟิตหน่อยครับวันนี้ครับฟิตหน่อยครับผม ฟิตหน่อย นี่ครับการตั้งไม้เราต้องให้เข้าฉากกับแผ่นนี้ให้ได้ครับผมครับ วันนี้กับเฮียแมนครับแผนก ซี เอ็น ซี ครับเฮียนายช่วยหน่อยเฮียนายเฮียนายช่วยหน่อยช่วยหน่อย ทีนี้ เข้ามาแล้วครับเราต้องมีการยิงด้วยนะครับเวลาเราเวลามันตัดครับมันจะดีดออกนะครับผมครับเราต้องยิงครับเวลาตัดก็ต้องคุมตลอดครับคุมเครื่องตลอดบางที่ไปบางจุด มันไปมันไปถูกตาไหมครับอาจจะทำให้ดอกหักได้ครับผมว่าดอกดอกหนึ่งก็ราคาแพงพอสมควรครับอ่ะนี่ครับนี่ก็เป็นดอก ซี เอ็น ซี นะครับผมครับนี่ครับ ดอกหนึ่งก็ร้อยกว่าบาทนะครับผมครับดอก ซี เอ็น ซี ครับหัวจับอยู่ตรงไหนครับนี่หัวจับอยู่นี่ครับ โอ้โหโต๊ะคอม ดูครับ คนอื่นเขาอยู่ในห้องแอร์นะครับ ดูของเราสภาพใช้งาน โอ้ ครับอันนี้ก็คือวิธีการตั้งหัวครับการ
มันสัมผัสหน้าวัสดุ
การตั้งหัวก็เป็นการที่ ลำบากในจุดครับถ้าตั้งผิดทิศผิดหน่อยนิดเดียวครับ อาจจะทำให้แบบตู้เคลื่อนได้ครับหรือบางสูตรครับเราทำตู้แบบ มิลต่อมิลนะครับผมแผ่นหนึ่งอาจจะได้ห้าแผ่นถ้าเราตั้งนี่ผิดเข้าไปนิดหน่อยหรือออกไม้หน่อยครับอาจจะทำให้คุณหรือไม้คุณ เสียออกไปได้ครับผมครับสำหรับการตั้งตรงนี้ก็สำคัญครับและการออกแบบแต่ละตัวครับเห็นไหมครับนี่การออกแบบแต่ละตัวก็จะได้แต่ละตัวครับลองตัดดูจากแผ่นที่เฮียแมน นี่ก็เฮียแมนครับผมในการตัดไม้ครับ เนี่ยออกแบบแต่ละตัวไม้ทุกส่วนทุกสูตรต้องใช้ได้ครบทุกอย่างครับสำหรับการตัดไม้ ซี เอ็น ซี ครับหลายขั้นตอนครับตอนตัดเราต้องมีการยืนคุมตลอดครับเพราะบางทีครับเนี่ย ตัดไปปุ๊บไม้จะเด้งออกมาเงียบทำให้ ไปคัดกับดอก ซี เอ็น ซี ได้มันหักได้ครับสำหรับการตัดไม้ ซี เอ็น ซี ครับผมครับนี่หลายคนสงสัยว่าทำไมไม่ใช่คนตัดคือตู้เรามีหลายแบบหลายสไตล์ครับตู้ที่ใช้พลังคือตู้เบสเราสามารถ ใช้ฝั่งนู้นตัดได้ครับแต่ตู้สมัยนี้ทั้งตู้กลางตู้บลูทูธตู้คอลัมน์ครับนี่ครับมันต้องใช้ ซี เอ็น ซี ตัดไม่ได้เป็นครับนี่ครับ การแลนี่ครับถ้ามี ซี เอ็น ซี ครับเราเตอร์แลใช้เวลานานไม่ว่าเป็นทางด้านตัวหนังสือไหมครับนี่ตัวหนังสือครับสปีคอนเห็นไหมมีการแลใหม่ทั้งหมดเนี่ยพวกรูครับใช้ ซี เอ็น ซี เจาะหมดเพื่อความเป๊ะครับผมครับตอนนี้บริษัทผมก็มีอยู่สามเครื่องครับเครื่องหนึ่งอยู่ข้างนอกครับสำหรับเครื่อง ซี เอ็น ซี ของเราสามเครื่องครับผมนี่ก็เป็นทฤษฎีเล็กๆน้อยๆครับในการ ตั้งหัวครับตัดสำหรับบางคนที่ไม่เคยเห็นหัว ซี เอ็น ซี เป็นยังไงมันเป็นอย่างนี้ก่อนตัดทำไงก็จะประมาณนี้ครับผมครับโอเคครับก็เป็นอีกหนึ่งดิดนอกเรื่องเครื่องเสียงกันหน่อยครับกับการตู้ลำโพงครับผมคุณครับผม